เอานั่งนั่งลูกหลานนั่ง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  นั่งโอ้ โอ้ โอ้พอแล้วบ้านนี้บ้านนี้
อ้าวพากันมาตะเลือเนาะมีทั้งเราทั้งแก่
อยู่หลายไปมา
หิวพอลุงพอลัง มาแต่ทางเลือเนาะไปประสงค์บ่จังได้มาทั้งที
โอ้ยมาแต่กงแต่ไก่นู่นแล้วมาหามองพักมองเศร้าเฮือนยาวอยู่เท่เนาะมองดีสบายมานี่มันเลียวเห็นเฮือนงามโอ้คือเป็นเด็กอยู่สบายเนาะแต่เนาะคือเป็นอยู่ดีนี่แฮง ก็เลยแวะมาว่าเรามาหาขอพักขอเศร้านั่นน่ะ
อ้าวบ้านนี้เฮาดื้อมีบ่แพ้เป็นหยังจังบ่ไปเป็นหยังจะได้มาทางนี้
มันมีมาร์กมันมีมาร์กเฮือนอื่นน่ะมันอยู่ได้อยู่อันนี้มันบ้านนี้มันดีมีสุข
บ่ ฉะนั้นบ่เอาคันว่าบ้านนี้สิมีดีมีสุขมีคำมีคูณได้ไปเลยมาแน่นอน
โอ้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
มีข้าวสารมาฝากไก่มีใบไม้มาฝากงูฝากควาย
มีเบิด
มีปลาย่างมาฝากหมูฝากแมวเนี่ยบ่เนาะ
วายโคเบิดอยู่ระถมนี่เต็มมายาอยู่ทั้ง
โอ้ ครบเหมือนเป็นบ่คือครับขอบคุณเต็มมากเลยผม
วายมีของคำของคุณเรียบร้อย
ความเจ็บก็ไม่ได้ความไข้ก็ไม่มีสันบ่
ความเจ็บไม่ได้ความใครไม่มีความป่วยความความ
เอาถ้าคำเจ้ามาคำมาคูณ
สิบหายไววอดมีเอามาจากอัน
ก็เส้นนึงมาเศร้าพักแว่เฮิรนหลังมือเชื่อเฮิรนหน้ากูโดบันเอาเส้นมือมา
บ้านเบาหวานก็ไม่ได้พกมาเด้อเอาทิ่มกลางทางพูด
นะ บ้านนี้ดีแล้วก็บูชาขันใดก่อน ขันหายกขึ้นเด้อ เอากล่าวนะโมพร้อมกันสามจบ
แต่ความจบความงามเด้อพกมานำ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้ก่อสร้าง นพราชเฮือนหิน ขอให้เจ้าเฮือน มีเตโซปราบม่านทั้งคาย ยาก่อสร้าง นพราชเฮือนหิน ขอให้ได้เฮือนมีอยู่ดีเป็นสุข ลูกก่อสร้างนพราชเฮือนหิน ขอให้เจ้าเฮือน มีเงินค้ำกองคือเป็นล้น หลานก่อสร้างนพราชเฮือนหิน ขอให้หน้าโคยาสิเที่ยวทางนี้ สาธุ สาธุ
ขึ้นมา
สาธุ อนุโมทามิ
เชิญมาไปเนี่ย
แล้วได้มันดึงลุกเด้อ
มีดีมีสุข มีค้ำมีคูณได้ไปเร็วมาแน่นอ
โอ้ ได้
มีข้าวสารมาฝากไก่ มีใบไลมาฝากงัวฝากควาย
มีเบิด
ปลาย่างมาฝากหมูฝากแมวแน่
ว้าย ครบเบิด อยู่ในถุงนี่เต็ม อาญาอยู่ทั้ง
โอ้ ครบหมดแม่นบ่ เครื่องขับของคุณเตรียมมาเพื่อ
ว้าย มีของขับของคุณเรียบร้อย
ความเจ็บก็มิได้ ความไข้ก็มิมี ฉันบ่
ความเจ็บมิได้ ความไข้มิมี ความป่วย ความไข้
ถ้าคันเจ้า
สิหายวายวอด มีเอามาจากหัน
ก็เชิญหื้อมาเซาพักแว่เฮือนหลังเฮือนเสื้อเฮือน
เอา
มา
แล้ว มาที่นี้ล่ะ ขอบูชาขันไดก่อน ขันห้ายกขึ้นเด้อ เอา กล่าวนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้ก่อสร้างนพราชเฮือนหิน ขอให้เจ้าเฮือน มีเตโชปราบมารทั้งค่าย ย่าก่อสร้างนพราชเฮือนหิน ขอให้ไทเฮือนมีอยู่ดีเป็นสุข ลูกก่อสร้างนพราชเฮือนหิน ขอให้เจ้าเฮือน มีเงินคำกองกือเป็นล้น หลานก่อสร้างนพราชเฮือนหิน ขอให้นาโคอย่าสิเที่ยวทางนี้
ขอให้นาโคอย่าสิเที่ยวทางนี้
สาธุ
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 อนุโมทามิ
มาเนี่ย
แล้วได้มันดึงลุกเด้อบัด
ลุกเลยบ่ล่ะ
เหยียบกันที่
ค่ะ เคยเป็นหมูไหม
เอาสาดมานำเด้อ สาด เอาสาดมาปูก่อน ปูสาดผู้ละ ถ้าปู ไป เอาวงนวมเด้อ เอาวงนวม เอาผืนใหญ่ๆ นี่ มันจะอุ่นๆ ผืนใหญ่ ผืนใหญ่
โอ้ย ฝนตกแฮงนะ
นั่งลงค่ะ
ตีบาทสองให้ห้องเก้ากำ ตีบาทสามให้ได้คำ 90,000 ตีบาทสี่ให้ได้เมียสาวมานอนพาง
แหม มารยาทแท้น้อยนี่
ได้แต่โอ้โอ้พุ่นล่ะ ได้แต่โอ้โอ้พุ่นล่ะ
ได้ผมมานอนเฝ้าเล้าเขา
ไปนั่งกับย่าไป นั่งลงลูก นั่งลง
ได้บาทเจ็ดมีผู้เฒ่ามาขอ มันก็แม่นปลานิลล่ะ
บาทเจ็ด
แอน้อยไปจังนี่
ปานนั่งอยู่ปาน นั่งเลย เพื่อนเขานั่ง
เป็นผู้บ่าวละ
อย่ามาโดนน้อยเนาะ
หน้าดำ หน้าดำ ให้เพิ่นไปดินไปเลยมาบ่นี่ น้องมันจะโดนยายน่ะลูก
อย่าโดนเรื่องน้อยแนวมัน
พี่น็อตน่ะนั่งเรียบร้อยแท้
ต้องเรียกภาษาอังกฤษดูอีก
หลานนั่งผ้าเขาหนีมันดีมัน
หลานว่าไง
หมอนมาย่า หมอนเพิ่นหมอ สองลูก
เอาหม่องนี้บ่ เอาหม่องนี้บ่ หม่องนี้แม่ถุงเงินถุงคำ หม่องอยู่ดีมีแฮงเนาะ
หั่นล่ะ นั้นละบ่เงินบ่ทองนะ
ตีบาทหนึ่งให้เงินทองเข้ามา ตีบาทสองให้ทองเก้ากำ ตีบาทสามให้ได้คำ 90,000 ตีบาทสี่ให้ได้เมียสาวมานอนพาง ตีบาทห้าให้ได้ช้างม้าใส่เรือนโขง ตีบาทหกให้ได้ชายผงมานอนเฝ้าเล้าเขา
ผีบาดเจ็บเลย ผู้เฒ่ามานอนเฝ้าเฮือน
มันจะหลุดบ่ หนัก
แหน้อยไปอย่างนี้ แห
หนักแรงแรงเลย เออ เสือกมัดนะครับ
แห่ก็แห่แน่อยู่วัดเฮ้ย อันนี้ห้อย อันนี้ห้อย
ไม่เคย ไม่เคย นะ
หิ้งพระ หิ้งพระ รู้จักว่าหิ้งพระ
การเปลี่ยนหัวเขาไม่มาเปลี่ยนตาเนาะ
มานอนให้มึง มึงวันนี้เป็นเลย โอ้ คือจะเจอ มันได้มีเก็บมา หนาวแล้ว
โอ้โห พาเหรอ
โอ้ บอกพาใหญ่แท้
ว่าจะลา
โอ้
นั่นแหละ โอ้โห เดินนั่นเดินมา
โอ้ หมอ
ปั่นจะก็แม่
ปั่นแล้วจะปั่นใกล้แล้วที่บ้าน
มีบ้านแล้ว
เอาใกล้ๆ นะ ได้ช่วยกันได้เลยล่ะ นั่งไม่เนี่ยพยาบาลขันเนี่ย
ขันมันเก่งนะ ขัน ขัน บ่ได้ขันบ่ได้ตื่นเลย
ขันแต่ก่อนไม่ใช่เคยขันประจำเลย แล้วเขาขันมันโอบ้านเลขที่เราได้เสื้อเราเด้อสู่โตเราได้ส่ง
อันหอนนะลูก
หอนเปิดเป็นผู้บ้าเลย ไอ้นี่ลูก
มันอยู่ดอกเลย
ก็ลูกน้อยนี่ มันยามหนาวเขาเลือดตามมัน
น้อยลง
ไม่ได้ว่าได้เลยนะ
เพิ่นมันยามหนาวเย็นเย็น
มันยามฮ้อนมันลื่นเพิ่น
มันมีอยู่ของทางไป
ทำมอดดี ไปดีสักก่อน
มันไม่คิดว่าจะเป็นเด็ดเลย ใช่ก่อน
แล้วทีนี้วันนี้มันไปแล้ว
บ้านเลขที่ยังตาม พอดีขึ้นแล้ว
มันรู้กับมอดไปแล้วยัน ยากมันหน่อย
ไม่ปีหน้านี่เราเบอร์แล้วปีนี้ปีหน้าจะมาละจำเลย
ยากคนดำยาก
ฉันตีขากับตีฉันสูงวานให้
เอามาหน่อย
ไปเบิ่งว่าจะเฮาป่าก็ขอหัน เอากลับมานี่แหละเขาใส่กันไม่กิน เขาซื้อเบอร์ซื้อ เอากลับมา
ก็พ่อโคน้อยนะพอดีที่สนิทนะแล้วก็ไอ้เหินไม่โคข้างนอกเนาะ แม่น อันนี้ก็ถ้าเฮามานอนนั่นแหละ
คนคนนี้เขาไม่อยู่เนินดอก
ถ้ามานอน
เขาว่า 40 มื้อ
นั่งลงลูก ไม่เดินไปเดินมาหน่อย เดี๋ยวตาจะทำพิธีแล้วนะ เร็ว ก็ไป ออกไปกินข้างนอกกับแม่แอนไป ไปหาแม่แอนอยู่ในครัวไป
ได้สองคน
หมุนทางไหม หมุนทางไหม โอ้ ยังมีไก่ขันให้พี่ซื้อออกมาดูเร็ว พ่ออุ๊ดก็ถ่ายอยู่ เพื่อนเราเป็นไก่ปะเนี่ย
นั่นไม่นะ ผู้ใหญ่บ้านขันเนี่ย
จักเดี๋ยวเพื่อนเราได้เปิดเนาะ เพื่อนเปิดซะ
ขันในกองได้เคยขันประจำเลย แล้วก็กองขันไม่รู้บ้านเลขที่เราได้ซื้อเราเด้อ 02
ไก่ไม่ขันเลย ไม่ได้ตื่นแล้วมื้อนี้
เอาแล้ว
แกละ
แล้ว
หนาวเลยวะ
ฝันดีบ่ เอามามันรู้จักโซนเดี๋ยวเมีย
มานอนเทิงหนักอยู่เลยเนาะ
อ๋อ นอนหลับฝันดีเนาะ วันนี้เนาะ บอกตัวดีๆ แล้วพ่อใหญ่เด้อ
ยามหนาวถึงอุ่นแล้วเนาะ
อุ่นแล้ว
ลมมีทอง
อายคุณครูนะ
คุณครูนะ แดดถึงเรานอนที่ไหน
อยู่ตรงที่นี่นะ เขาไม่ดื้อเลย
ไปจะไปไหน
ไม่ได้ดื้อเด้อ
เอาอะไรหรอ ไม่เอาหรอกค่ะ เดี๋ยวมันหาย
เอาหวย เอาหวยมา
หวยเอาไปถ้วย มันจะหายนะ จะหายนะ
ไม่เอาหรอกนะ เดี๋ยวมันหายลูก นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลงครับ เดี๋ยวค่อยเอาลูก
เดี๋ยวแม่ใหญ่จะพา
มันจะหาย
เขาจะเอาตำรวจมาจับเธอเลย
เออ นอนหลับฝันดีอยู่บ่
ดีนะ เอาละอันนั้นน่ะ
เนี่ย
แม่ใหญ่จะพากลับได้ไปไหน
จะได้เลขดีแล้วเนาะ โอ้ย ฝันคืนนี้โอ้ย ฝันว่าเศรษฐีฮ้องหา ว่าจะเฝ้าไป ว่าซั่นเพิ่นว่า ฝันคืนนี้ว่าฝันว่าเศรษฐีเอาเงินหมื่นมาเหอะ เอามาเออแล้ว พอยื่นเสื้อมือว่า ว่าเบิ่งมันคือแม่นทอง มันนี่แม่นเงิน อันนี้มันทองคำ ว่าซั่น บาดมาบ่ายมัน โอ้ย เริ่มมาอยู่ โอ้ย ฝันอันนี้ว่า 10 เฮา 20 เฮาก็มีท่อเฮาคือเฮาเดือนยี่เดือนเกียง 10 เสียง 20 เสียง มีท่อเสียงแมงหวง 10 หวง 20 หวง 10 บ่วง 20 บ่วง มีท่อบ่วงพญามาร 10 สาง 20 สาง มีท่อสางเอราวัณ มีท่อฝันคืนนี้ได้ซ้ำนี้แล้ว ฝันก็ฝันเป็นแนวนี้ล่ะ ฝันว่าเศรษฐีเอาเงินมาเหอะ เฮ็ดเสื้อตีนเสื้อมือนี่ ก็ฝันว่าแก้ไขว่าเหรอ แก้พวกนี้
อ้ายก็มีเงินมีคำ มันก็ฮั่งก็มี ลูกผีไปหน้าพุ่นละวะ
ทั้งได้ทองของไหนมีอะไรเป็นเงินเด้
ทั้งเงินทั้งทอง
ทั้งทองเลยดิ
มันก็เป็นมหาเศรษฐีพุ่นแล้ว
นั่นล่ะ
ได้กับพระป่าผู้เดียวเท่านั้นแหละ
โอ้ เจ้าพระป่าแน่นอน
เอา ข้อยก็ได้นำเด้นี่
แน่
ได้แต่พระป่านั่นเลย ข้อยก็แทน
โอ้ มานำกันได้นำกันละวะ
โอ้ย มาเงินเดือนทั้งทีมันก็มีแต่โชคแต่ลาภ
เออ
มีแต่ของดีๆ ล้างหามา
เงินไหลทอง เงินไหลทอง ทองไหลมา
ข้าวอันนี้
ไปแม่นาคไปบอกเขาพาเขา
แต่พอ
เนี่ยลูกเนี่ย